ก็มาอีกทีละผู้ละ 500 แจกหลานแจกลูกแจกเต้า
เนาะ ได้บักหลายเนาะ
ถ้ามาหามึงได้มากก็มาแบ่งกันบ่
อีพอ
มีแต่ด้วย
เออ
ไปกินหมูกระทะนะ บ่ไปนะ
ออกเริ่มนำเขาเลย สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ทุกคนนะครับพี่น้อง เข้ากันนะครับพี่น้อง
สิได้เสียเงินพัน
ซื้อมากินบ้านแล้ว บ่มากินเลย
ค่อยสิจ้างกันล้างถ้วยว่านะ
เนาะ
ม่อนกันซื้อเนื้อมาย่างเขาต้องแบบว่าย่างไปนำกินไปนำจั่งฮ้อนจั่งแซ่บเนาะ
มันจะน่ะ
เฮ็ดคือมากินปลาจุ่มไหมแม่เฮา
เงินผู้เฒ่ามันเดือนละพัน ได้เดือนหน้านี่บ่แม่นบ่
ออมจังหวะ
ได้เดือนละพัน
ออมแซ่บบ่
แซ่บอยู่ มันทางน้ำหลาย
ไปคุ้มครองไง
ช้าเขาได้ก็บ่เบิด
เป็นน้ำเพื่อมาอย่าง
มันเป็นแผนไหมฮะ สดน้ำอิ่ม บ่ดอก เห็นบีมมากินข้าวกับน้ำไง ข้าวคำหนึ่ง น้ำคำหนึ่งอะนะ เขาแก้ปัญหาเลย เฮ็ดน้ำไม่สดเลย
ให้มันหน่อย
มันเละตอนแรกเล่นกับหนูไปมาแดดโดด
กระเดือกได้
แดดโดดขามาฟังอะ เอื้อยเพิ่นนอนอะ รับ มันยังเงียบรับเลย
เดี๋ยวมันหิวก็มากินกับออมก็ได้ นี่ไง
เนาะ กลับไปตอนไหนมันก็อิ่มดอก
แซ่บตำบักหุ่งมานี่
แซ่บบ่ ถ้าว่ามันขม เพิ่นปอกเปลือกไม่ดี มันมีสีเขียวๆติดมา มันขมเปลือกมัน ไม่เท่ากันไหมครับ
ตามเรื่องเลย
แซ่บ
คือเขามากบ่มาก
แซ่บ
ก็สิบ่มากมันเผ็ด
แซ่บแล้ว
ไปเก็บค่าตลาดบ่มั่ว
นี่มาเช้าบ่ไปกินได้
ผักอันนี้ออมแซ่บเลย
หวานเนาะ
มื้อเช้าหนูถามอยู่เลยว่าพอเฮากินข้าวไป มีคนบอกว่าพอเฮากินข้าวแล้วเลย
ยังกินแต่ว่าง
โอ้ย มึงคิดว่าเขามาเพิ่นกำลังย่างออกไป ไปกินข้าวว่าซั่น หิว หิวข้าวไปกินข้าว อ้วนมันก็ไม่ได้กินแล้ว
มา เอิ้นนั่นอยู่แบบ อ๋อ เฮ็ดกันเด้อ เออ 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 เออ
อ้วนมันก็ไม่ได้กิน ได้กินบ่เฮา
เราเฮ็ดได้เลยครับ ผัดไทย
ย่างเข้ามาค่ะ
อ๋อ เฮ็ดใส่ไข่
ไปเฮ็ด
แม่ละค่ะ ไม่ว่าอยาก
ไปเฮ็ด แม่นสมอง
ผู้หลานผู้บอกมาหัว
เป็นยังไง เป็นยังไง เฮ็ดเจ้า
แย่แม่มึงอย่างกูด่าต้มย่าง
ก็เดี๋ยวไปกินเบิ่งเอาคือแย่ๆว่ะ
กูต้มเดี๋ยวกูจังอ๋ออะ
ถ้ากินคำหนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลย
ว่ะ
เนี่ยแย่ปากมัน
มันพวกยัง
เพื่อนป้าไปเส้นทันเหรอป้า
ที่แตกเฮ็ดไว้
ก็ยังเห็นเปิดประตูไง
มันเห็นแล้ว
มันสิไปใส่บุ
ไปบัว
ไปน้ำหมู
นัดหมู่มา
จังนี้มันเปิดประตูอยู่เลยล่ะมันหันลงไปแม่
ประหยัดแอร์วะ
ไปหากินนั่นกินนี่มันเดี๋ยว
แม่
ไปกินชาบูก็จ้า
ก็จะมันสิอ้วนมันเนาะ
คนผู้เดียวเนาะ
มันสิอ้วนมันเนาะแม่เนาะ
แม่
มันเห็นหยังมันก็อยาก มันก็อ้วนตัว
คือกันกับมึงอยู่
บ่ มันบ่ค่อยกินเด้อยังมันคอแบบ
เขาสิงดยามัน
ให้กินขนม
เขาบอกว่าให้ลด มันก็ว่า อุ้ย อันนี้อ่ะ นี่กูก็อยาก อันนี้กูก็อยาก มึงสิอดให้สิแตกยังนี่มันล่ะ
ชอบกินกาแฟแต่ว่าไปกินน้ำหวานบ่ น้องเพิ่นว่า หมู่เพิ่นสั่งเพิ่นก็สั่งนำว่าซั่นเด้อ
แล้วหมู่อยู่
เดี๋ยวนี้มันพอยังซ้ำ
เนี่ย
แทนลูกสาวไปนำลูกสาว
มึงซื้อมาให้เนาะ เรา
มึงพอห้ามกินดูบ่ดีเด้อ
บ่แม่น มันหวาน กาแฟได้ กูเลี้ยง
หวานคือกันล่ะ
โตยังคือกัน
เขาใส่หลาย กินได้เยอะกินดู แก้วนึงมันก็บักใหญ่เนาะ
เฮาก็ซื้อ เฮาก็ซื้อบ่
มันยังบ่ค่อยกินเลย เดี๋ยวนี้เพิ่นกินน้ำอัดลมอยู่เฮือน นี่
ว่า
อารมณ์คือเก่าเด้อหนูวะ
เรื่องผ่า โอ้ เป็นห่านไหม
ตากินแต่ผักไหมเฮา ผักหวานหวานแซ่บ
มันจะเย็นแล้ว
เซเวอร์ เซเวอร์ว่ะ
ใบใหม่บ่คู
ข้างเราสูงดีแฮง ได้มองนั่ง
ก็ไปซอยเพิ่นน่ะ
อ้าว คือว่าเข้าไปเลย
บ่
เนี่ยนั่งถามเนี่ยเลย
เด้อ
ที่บาปลูกหลาย
จ้ากันเลย
ไม่ให้บีบตอนนั้น
ไม่ครับ ตื่นมาทานอยู่
กินข้าวด้วยล่ะ กินข้าวน้ำกินไก่น้ำ
ครับ
แซ่บ ไก่ทอดแซ่บ
เสียอย่างเดียวมันห่อน
ไอ้ที่ว่าเส้นกรอบๆน่ะ หมูกระทะเพิ่นบอก
เสียอย่างเดียวมันห่อน
โอ้ย ไหนเฮ้ย กูดีตูนปากอยู่
ตัวนี้ตัวนี้ตัว
มื้อเช้านี้มันเป็นเรียนนำพ่อใหญ่เลย พี่ทุ่งทอง มึงตามมาหาเอื้อยแม่ มันว่าอีกหน่อย
บีมอ่ะ
แป๊กเว้ย อีห่านี่
ไปปล่อยมันไป
บ่สาวแม่ได้ สาวอีก เอาวิว วิวเนี่ย
เพิ่นก็เรียกมาสาวทะบิม
เอามันมาอีกเนาะ
หยุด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 
นางไผว่า
มาใส่นี่
น้ำหนู น้ำจะเดเว้าอยู่ในกล่องมันว่ะ
ลงไปละ โอ้ย เอาของนางไป อันนั้นให้มีตอนเนื้อสำนี้น่ะ
มันสิไปอีก เขาสิไปเมือง
ไผ เอาน้ำใส่นั่น
เพิ่นโทรเอิ้นแล้วบ่
บ่